สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะไม่ได้มาให้คำแนะนำนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาให้ผู้ให้กำลังใจสำหรับเลเยอร์ที่โดนตากล้องที่ชื่อย่อด้วยจอจานแอบถ่ายรูป แล้วหรือคิดว่าตัวเองอาจจะโดนหรือไม่โดนอ่ะ แล้วก็ขอให้กำลังใจเลเยอร์ทุกคนนะคะ ในฐานะที่เราเป็นเด็กคอส เราก็คิดว่าเลเยอร์ทุกคนอ่ะคงเข้าใจกันดี ว่า มันก็จะมีบางกลุ่มที่แบบแอนตี้พวกวงการ Cosplay ใช่ไหมคะ คือเราเข้าใจนะว่าคุณไม่ชอบ Cosplay บางคนอ่ะ คือคุณไม่ต้องรู้ก็ได้ คุณก็ปลีกไปก็ได้นะ เอาจริง แล้วก็มีบางกลุ่มที่อยากให้ข่าวดราม่าตากล้องคนนี้เงียบไป มันไม่สมควรจะเงียบนะคะ เอาจริงๆ เราก็อยากจะบอกกับเลเยอร์ทุกคนที่โดน ว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปโทษตัวเอง หรือโทษว่าตัวเองผิดนะคะ ตากล้องอ่ะผิดมากกว่าคุณ แล้วคนที่ไปว่าพวก Cosplay ว่าแต่งตัวไปอ่อยเขาเองอ่ะ คุณลองมาคิดดูบ้างไหมคะว่าถ้าเป็นคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง กับการที่แบบคุณไปโดนเองมั่ง หรือโดนว่าเองมั่ง อะไรอย่างเงี้ย คุณลองคิดดูมั่งนะคะ no drama นะ คืออันเนี้ยความคิดเห็นของเราเอง ความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งเราไม่ได้อยากจะดราม่าคนที่แบบอะไรอะไม่เข้าใจโลกของโลกแห่งการ Cosplay อะ คือแบบบางคนก็ จริงๆตากล้องอะไม่ควรทำแบบนี้นะ คือแบบมันน่าเศร้าอะทุกคน คือเราก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ บ๊ายบาย